เรียกว่าใหม่ป้ายแดงก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเห็นท่าน ใส่เสื้อเครื่องแบบสโมสรหรือเครื่องแบบกิจกรรมรู้สึกดีใจมาก ผมอยากให้พี่ๆปรบมือดังๆต้อนรับสมาชิกใหม่9สโมสร รบกวนสมาชิกใหม่และท่านนายกก่อตั้งลุกขึ้นยืนหน่อยครับลุกขึ้นยืนหน่อย อยากให้พวกเรา เชิญนั่งครับ หล่อและสวยมาก ต้องเรียนว่าท่านป่วย ผมเพิ่งไปเยี่ยมท่านที่ห้อง ICU โรงพยาบาลรามคำแหง เนื่องจากความดันโลหิตสูง ขอบคุณมากครับพระเจ้าที่ของ รอบที่ 4นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะเติมเต็มให้กับองค์กรของเราแล้ว ดังนั้นระดับประเทศให้เกียรติมาซึ่งผู้ดำเนินรายการบอกว่าผมจำได้บางคนบางคนก็จำไม่ได้อยากแห่งประเทศไทย ผมนึกถึงท่านอดีตผู้นำศาสนาท่านหนึ่ง ภาคปี ดูแลที่สารในที่วิมลประธานจัด ที่มีก็คือเป็น สุดแล้วน่ารักขึ้น เป็นนายก อดีตผู้ว่าการภาค ดังนะครับ และ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ นายกก่อน นายกอีกครับเดือนนะครับ นายกก่อน2025และสมาชิก ก่อตั้งแล้ว ดร.สภาและสมาชิก ผมเห็นมีครับเยอะนะครับบางบอนเนี่ยบางบอน นายกสุวรีที่บัดนี้พร้อมแล้วจะรบกวนว่าทำอย่างไรที่ท่านจะให้ผู้แทนของนายกที่ได้จดทะเบียนกับพวกเรามากันครบ เพราะไม่ใช่เรื่องราวขององค์กรแห่งการให้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ขึ้นมา เพื่อให้สมาชิกสโมสรไลออนส์ซึ่งมีจิตอาสา ทั่วทุกๆมุมโลกใน 200 ประเทศ และอาณาเขตพื้นที่ทางภูมิศาสตร์กว่า 49,000 สโมสร